ได้ได้อ่าเฮือนซานล้านแปดคักอยู่บ่
โดยมันหัว
มันหัว
โดย
หัวมันใช้เฮือนอยู่ใหม่หนึง
มันเมื่อคืนนี้ฝนตกเปียกหมดเลย
ตกบ่ครับเมื่อคืนนี่
ตกเพื่อนจน
เออ
อยากไป
เฮือนจะไปโอ
มันลม้แฮง
หลังบ่ง่ายๆเด้อเฮือนจะไปนะ พูดพูแท้
มันลม
เว้าเอานะ ฮะ
มันจนลงลี่อยู่ห้องน้ำ
ลงลี่ห้องน้ำ
โดย
โอ้ยเนาะเว้าก็บาปเด้ อ่าทุกเนาะน้องๆเพิ่นสิพากันไปไสเด้บาดนี้ <laughs> ไผใส่ผู้ทางหน้าน่ะน้องหยังก็น้องถ้วย
น้องดาว
น้องดาว เอ่ออ่ามันมีน้องดาวน้องจ้อยน้องถ้วยทองน้องลาแล้วก็น้องหยังก็ อยู่นี่นะเดี๋ยวเบิดเท่านี้บ่
แล้วตัวนี้แหละ
แล้วนี่แหละ
เออเนาะเอ้า
น้องไม้นี่แหละ
เออน้องไม้เอ้าสบายดีก่อนเด้อจ้ะเนาะเฮือนไปชาวผู้หลังนั่นน่ะ ฮะ
เงินอ่าทางพุทธ
เออเนาะ
เคยถ่ายเราอยู่บ่
บ่อะไรยังว่าอยู่
อืม
บ่ได้คอยมาทางนี้เว้า
เจ้าบ่ค่อยเข้ามาทางนี้เนาะ
เออ มาจักสิถามไปจักสิเว้าใช่เนาะจักแต่น้องไม้แล้วก็กับเขาน้องๆเพิ่นแหละแต่ว่า น้องไม้ก็เคยเป็นสะพานบุญกับผู้ใหญ่เพิ่นตั้งแต่ผู้เฮือนเรา อยู่
อยู่ใน
คือคือหลังเก่าแล้ว
เออตัวหลังน้อยผู้ หลังนี่โอ้ยเลยปูดอกนึงบ่ได้มีเด้นี่บ่ได้จักนำ แต่ว่าทางตู้ชิดแล้วที่เนาะครับเฮ็ดเฮือนน้องไม้เนาะ เออหลังใหญ่คักอะลีพี่น้องเอ้ยเนาะเลิศเถินเด้อ ปะซะเนาะเดี๋ยวถามไทยเบิ่งน้องแล้วก่อนพี่น้องเนาะเป็นจังได ลูกเต้าเนาะพอแพเพิ่นยังตีผ้าตีมีดอยู่ในใช้เดียวนี่เนาะโอ้ยบ่ได้เข้ามาโดนแล้วได้พี่น้องเอ้ย ฮะมีแต่ว่าจังใดทางบ่าวต้าเองก็ อ่าขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อ กายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะ ตอนนี้ก็ยืนอยู่ หน้าบ้านหน้าเฮือนน้องไม้เพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย จังไดเจ้าของเฮือนเพิ่น คือว่างิ้วโต๊ะโค้งมาบาดนี่ เฮ็ดหยังกันเด้ออยู่เทิงพุ่น โพดโพดเฮ้ยเนาะ ใจเย็นๆ <laughs> น้องไม้ เออ คือเห็นงิ้วคุโคบลงมาสิดอก อ่าหนูกัดอันเชือกัดหมอนขาดไปแล้วเจ้าเคยคนบ่อยู่ <laughs> อ่าโถเนาะ กวางคักอะไร เออเนาะเอาสบายดีเนาะ กี้ว่าเฮ็ดไปช้างสิดอก <laughs> โอ้ ใช้ดินน้องฮอดค่าใดค่าใด
เล่นรักอยู่หลังๆห้องน้ำ
เอออันน่ะ
โดย
เออแล้วก็เกี่ยวมานี้บัดนี้
โดย
คักเนาะอยู่บ่อนนี่พี่น้องเอ้ยสะอาดเกลี้ยง กว้างขวางดีเลย เอออยู่ผู้เดียวบ่
อยู่กับน้อง
เออเออเออลูกเลยค่ะ
ลูกนอนอยู่เรือนพ่อเดี๋ยวนี้นอน
เออบ่ติดแม่เนาะเพิ่นเนาะ
โดย
อ่าอ่าอ่า เออ เดี๋ยวว่า จังใดอันพ่อเพิ่นมาอยู่พี่บ่เนาะ
บ่ได้มา
เออบ่ได้มาแต่โดดแล้วบ่ตากันจังว่า
เรา เราตีผ้า
ฮะ
เราตีผ้า
เออเออว่าแต่ว่าเรื่องตีผ้าแล้วตีดวงหนึงเท่าไหร่ก็ตอน
ดวงเดี๋ยวนี้ดวงละแสน
ดวงละแสน
โดย
ถ้าชาวว่าคือเล็กเล็กอ้ายเองเด้
ประมาณดวงแปดเก้าสิบ
ดวงแปดเก้าสิบ
โดย
อ่าเล็กแหนบได้เนาะมีอยู่แหนบลงเสาฮักก่อนนี่ อ่าบ่ได้เอามาให้เรา ตีให้ เราอยู่เพื่อนตีเดี๋ยวนี้กันเนาะ
ส่วนหลายแหนบนะเราบ่ได้ซื้อตีมีแต่ดาบเลยสิ
เป็นอะไรเนี่ย
มันหนา
มันนาเออกตีก็ต้องราคาแพงเนาะ
โดย
เออ ได้ยินเพิ่นว่าอยู่แหนบนี่มันค่อนข้างที่ว่าแข็งแต่ว่าผ้าก็ทนว่าซั่น อ่า เป็นได้อ่าเฮือนซานลานแปดคักอยู่บ่
โดยมันหัว
มันหัว
โดย
หัวมันใช้เฮือนอยู่ใหม่นึง
มันเมื่อคืนนี้ฝนตกเปียกหมดเลย
ตกบ่ครับเมื่อคืนนี่
ตกเพื่อนจน
เออ
อยากไป
เฮือนจะไปโอ
มันลม้แฮง
หลังบ่ง่ายๆเด้อเฮือนจะไปนะ พูดพูแท้
มันลม
บ่เอานะ ฮะ
มันจนลงลี่อยู่ห้องน้
ลงลี่ห้องน้ำ
ำโดย
โอ้ยเนาะบอกกระบาปดิ
แค่ว่าน้องนิวได้มานอนพี่คืนนี้นอนนำพ่อ
เออ อืมกับเฮายังบ่ได้ก่อพื้นเลยแบบมันมันมัน
มันจะเทื่อ
เออ เออบ่แม่นเว้าหยอกได้พี่น้อง เออเนาะ แบบ ตีนตีนเสานี่ก็พังเลิกเติบอยู่ดี
เลิกเติบอยู่
แต่ว่าให้แต่ว่าให้มันลงหรือมันก็บ่ลงดอกแต่ว่ามันมันมัน พอแล้วก็มันมันโยงอีเหี่ยวนะว่าแล้วก็คนสูงเนาะคนสูงมันหาบน้ำสินะมันหลดเดืองด่างเดืองด่างอยู่แล้วนี่ เออหัวเพิ่นว่า ตั้งแต่แล้วยังบ่ได้ขึ้นช่องบ่ได้เทื่อยังบ่เคยมาได้พี่น้องเนาะ
น้ำอัง
อ่า ฮะ
น้ำอังอยู่ในสระ
น้ำอ่างอยู่
ไปเสร็จแล้ว
เออขึ้นไปช่องมึงได้บ่นี่
ได้
ฮะอนุญาตได้บ่นี่
โดย
มาพาขึ้นไปได้หน้าฉันเนาะ เออ เออไปไปขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน น้องคุณว่าจะบอกได้น้ำพลวะนี่นะ ฮะ น้ำใดห้อยก็เดียวน้ำพลย่อย <laughs> แบบนี้นะเนาะ ก็พูดพูดได้นี่ อ่าเนาะ โอ้โถโถ เยอะเลยมีแต่งิ้วแท้นี่
ไฟดับ
เฮ้อ
ไฟดับ
เออ
ได้น้ำอ่าง
โอ
เอาเสร็จ้ละยังไม่แห้งค่ะ
แต่ว่าบอลบอลนั้นว่าเชิงอันนี้มันบ่ได้หัวติ อืมคักเลยพี่น้องอันนี้ใครได้บ่
ห้องน้องเท
ห้องโอ้ห้องห้องน้องชายเจ้า
โดย
เออขออนุญาตก่อนจ้ะ ใช่จะน้องพอน้ำลง เออเนาะแต่ว่าแต่ว่า
แห้งแล้ว
ย่อย่อยเชิงนี้เนาะ
โดย
เออ
อยู่นี่ก็หัวน้ำเต็มหมด
มันหัวมันลบมันบ่
โดย
เออ
มันหัวอยู่หลังคาได้หักห้อยน้ำ
มันมันหัวบอลเพิ่นตอกในกระปูนี่เนาะ
โดย
ให้ช่างเพิ่นลองอันอันยิงซิลิโคนได้ให้ เพราะว่าย่านมันมันหัวมันซึมไปโดนๆเลยไหม้นั่นสิเปื่อย
ก็มันเข้าเข้าในกองเอี้ยมกองเอี้ยมมันอัดบ่ได้
ช่างว่าแท้
มันบ่เจ็บ
เออให้เขาน้องจ้อยมาแก้อันให้น้องดาวมาแก้ไขให้นี่ ให้เพิ่นอันเอานะ ง้อมผ้านะขูดนี่ ขูดนี่ ก็ได้แล้วสิเป็นช่าง
แม่ก็อัดบ่ได้
บ่บ่บ่แม่นแล้วว่าเอาเด้อพี่น้องนี่ นี่ เนาะตีงเนาะที่กันเนาะ
โดย
อะไรคือบ่นะ โอ
แตงแห้งเมื่อคืนนี่เพราะว่าเฮือนสิหักเข่งแล้วเพราะว่าเราเห็นเฮือนหลังใกล้ๆนั้นมันเคยหักเข่ง
้ หักครึ่งเลย
ทีแรกที่นี่เลยเฮาย่านเลยบัดนี้
เอออันนี้ก็บ่แม่นว่าเว้าได้พี่น้อง เนาะเออแต่ว่าแต่ว่า ความแน่นน่ะมันแน่นอยู่มันมัน มันแน่นหนาอยู่แต่ว่าเฮือนเฮาน่ะ มันมันรูปทรงแบบจากสูงๆใช่นะเฮือนจากสูงๆบัดตารางเฮาแบบบ่ได้ก่อบ่ได้คั่นหยังเลย มันก็เฟือนอยู่ไปซะเนาะฮ้อนอยู่เทิงบ่ไหวพี่น้องเอ้ย เออ เออ บ่ทางนั้นบ่โทรมา หัวบ่เวียงเลย เออเนาะ ถ้าป้าไว้โดนๆนี่ไหม้อันแหละ ไหม้หลังคาจ้ะนะมันมันสิเปื่อยไปเปื่อยไปเลย มันสิมันแห้งสิหัวแห้งบัด มีแต่ว่าถ้าว่า คือว่าแน่เนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าหาเขาน้องๆเพิ่นอันนี้เพิ่นก็ สิเฮ็ดให้อยู่บ่อย่างเช่นแบบเฮาซื้อซิลิโคนมาบ่แล้วก็หรือว่า อ่าประตูหน้าตอกหน้าต่างซี่นะ
โดย
ไผไผไผจะเฮ็ดเรือนหลังนี่
ลุงแก้ว
เออให้ได้โอ้ยบ่ยากดอกลุงลุงว่าซั่น มันย่อยมันขึ้นไปอันชอบให้เฮาแน่
เมื่อคืนนี่ก็บ่นอนก็เปียกเลย
เออ บ่นอนเจ้าได้
โดยที่นอนนั่นก็เปียก
เอาสมแล้วฉันนอนอยู่ห้องน้ำมาแล้วไปใช้แล้วเนาะ หามเตียงเขาไปนอนห้องน้ำ <laughs> เอานี่ว่าหยอกน้องเพิ่นเด้อเนาะพี่น้อง บัดเป็นจังได๋จะเฮือนถ้าพ่อพุ่น
มันน้อยแต่มันบ่ได้หัว
เออซ่อมแซมไม้เรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
เออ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  ก็แน่นนา อันนี้ก็
ไปซื้อชาวไว้สิต่ออีก มาซื้อมันนั่นให้
เออ เออนี่ก็บ่ย่านดอกเสาบ่แม่นหน้าสิบแปดบ่เสาใหญ่นึงนี่หน้าเท่าไหร่จื้ออยู่บ่นี่
บ่
บูกัน
โดย
<laughs> หน้าสิแม่นหน้าสิบแปดพุ่นเนาะบ่เวียง ฮอดบ่หน้าสิบแปด เนาะ ย่านดอก แต่ว่าเป็นได้จะน็อตเน็ตก็คือบ่หันเข้าจับดีนี่ นะ
ไม่ได้บ่ตะ
ฮะ
ที่ไม่ดิบเด้เหี่ยวเลยบัด
เออมันอันนี้มาจักแหละมันจังโยกเยกนะ ค่อยขึ้นไปยึดยึดชีพนึก
แม่นบ่แม่นเจ้าเฮ็ดครัวที่จัก
เออนั่นแหละแบบยืดยืดโอ้โห อ่าก็ค่อยได้จะมีเรื่องมีราวกันกันอันนี้ฮะ อ่า มัน มันไหม้มันเหี่ยวแล้ว เออ หูอันเพียงเนาะ อ่า ขึ้นขึ้นยังเรียบร้อยเลยตี้นี่นะ จนว่าได้อยู่และนอนแล้วเนาะ
โดย โดย
ขึ้นเฮือนขึ้นยังก็ จนว่าแรกก็จนเห็นในคลิปว่าเฮือนน้องใหม่แล้วแล้วฉันป้อหลักไงคักลีเฮือนน้องใหม่ว่า ว่าตะกี้นั่นบ่ต้าก็เคยแกพาไม้กระจาดบ่เคยไม้เข้าไปบ่เฮือนหลังน้อยนะ ก็บ่คิดว่า น้องเพิ่นสิได้อยู่นี่พี่น้องเนาะก็ดีใจอยู่บ่
โดยดีใจ
เออ เนาะได้มาอยู่น้ำหมู่แบบที่เนาะคักแหละ
โดย
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทั้งเจ้าเดี๋ยวนี้
มีแต่ไปหาหน่อไม้ขุดจิรอหั่น
หาหน่อไม้
โดย
หน่อไม้ไรบ่
หน่อไม้ไผ่หน่อไม้
เอ
หน่อไม้ไผ่หน่อไม้ไร่
อเดี๋ยวหาหน่อไม้ไรนะ อ่าหามาขายให้เด้อ หับชื่ออยู่เป็นชอบเป็นอย่างนี้เมื่อต้มขายต่อ
โดย
มีบ่หน่อไม้ไร
บ่บ่ชูมี
เออเนาะอย่างว่า
มันไกล
มันไกล <laughs> ไกลก็ไปได้เด้อเนาะ
มันบ่มีรถเขามีแต่เอารถไปหา
เออ เออ ทางนี้มันไปอยู่ไสหาดงบ่แม่นขึ้นไปทางบ้านอัน
ดงมะอึพู้นแหละ
โอ้ยดงมาเออโอแม่นมันกลับออกไปทางพุ่นบ่
โดย
เออมันไปทางกัวเซพุ่นหรอวะ
โดย
ป๋อโธ่แฮงไกลแฮงไกลจากพุ่นเนาะ บัดเอ้ยเวียงนั่นเรา ไปหาทั้งดงทั้งบ้านแล้วนี้เอ้ยเวียงขึ้นไปหาเอ้ยเวียงก็เราก็เคยต้อนเคยอย่างโยพี่น้องเนาะ ไม่ไร แต่ทำไมบงบ่ไม่ไผ่บ่แบบบ่เป็นราคาเนาะ
โดย
ไม่น้อยไล่นั่นหายอดสิบพัน ก็เจ้าต้มเด้ อ่าแต่ว่าไปบ่
ที่ไปสมัครงานประกอบกล้องแหละเขาเจ้าว่าบ่ให้ไปเลยอย่าเลยบัดนี้
เออเคยไปสมัครงานประกอบกล้องอยู่
โดยแหละเขาเจ้าโทรให้ไปเฮ็ดแหละ เขาว่าบ่ต้องไปตอนตอนบ่าวเวียงว่าแล้วบ่ได้ไปเลยแล้วขึ้นเวียงบัดนี้ขึ้นเวียงแล้วพอกินเหล้าแล้วมาเลย
โอ้เจ้าก็เจ้าไปเวียงอีกเทื่อนึงแล้ว
โดย
ไผจะเอาลูกเจ้าตอนนั้น
พอพอเอาแล้วพอกินแต่เหล้าแล้วมามาบัดพอบ่กินเลยบัดนี้
เออพอพอเจ้ามาแล้วพอบ่กิน
โดย
โอ้ฮิปฮิปฮิปอยู่รับแล้วใช่
อยู่บ่มีข้าวกิน
<laughs> อยู่มีข้าวกิน
โดย
อืมว่าตรงๆตอนนี้เบิดแล้วบ่เข้ากันนะ
เดี๋ยวนี้ ยังยังครึ่งหนึงเพราะว่าออกเงินก็ซื้อก็พอ
เออเออเว้าง่ายๆนั่นลูกกับพ่อน่ะบ่ได้อยู่นำกันตอนนี้เนาะน้องหมายนี่มาปกปักรักษามาดูแลเฮือนหลังนี้เออเนาะ
คนละสามแสน โดย
อ่าพ่อก็อยู่หลังนั่นพี่น้องเนาะแต่ว่ามีหยังก็ฮอดถึงกันคือเก่าอ่าส่งแรงส่งง่ายคือเก่าแหละแต่ว่าข้อดีของน้องหมายนี่คือลูกนี่คือลูกสาวลูกลูกชายบ่
โดย ลูกชาย
ลูกชายเนาะลูกชายแล้วนี่ติดอ่าเฒ่าพ่อผู้สิไปหาเงินหาค้ำหยังก็ง่ายอยู่สินะสบายแต่ว่าก็ลองไปเบิ่งอ่าช่วงนี้เห็นเขาเจ้าเฮือกันไปโรงงานอันยิบยิบผ้าบ่เพิ่นมาอยู่บ่ทางนี้ก็ได้
บ่เห็นมีแต่ประกอบกล่อง
เออประกอบกล้องนี่ก็ก็เห็นคนไปหลายอยู่แต่ก็บ่ฮู้ว่าเงินเดือนเท่าใดเงินเดือนเท่าใดจ้ะเดี๋ยวไปสมัคร
ประกอบกล่องเงินเดือนสามล้าน
สามล้านโอ้อยู่ได้อยู่พี่น้องเนาะบ้านเฮาสมมุติว่าสามล้านที่นะแบบว่าเฮาก็บ่ได้ค่อยไปทางใดดอกเนาะถ้าไปหั่นเนาะก็ได้เก็บอยู่เดือนละล้านล้านปลายซาช่วงอ่าสามีเพิ่นไปตะกี้อะนะอ่านี่ก็พอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำแหละแต่ว่าหาคุดจิรอก็มันก็ได้บ่หลายเนาะ
โดย
อ่าอย่างน้อยนี่ใช้อย่างน้อยก็เบิดแล้วนี่
ว่าสิถ้าพอไปกินเหล้าแล้ววิทย์บุญเดือนเก้าให้สิไปเฮ็ดเวียกแถวซิโน
เออก็มีอยู่อันยันแต่น้องอยู่บ่ได้ห้านขายเสื้ออยู่ซิโน่แหละล้านแปดแต่ว่าเงินเดือนเริ่มต้นนะแต่ว่าเออเจ้าเป็นงานแล้วหรือว่าเฮาค้าขายแบบเว้าคล่องแล้วแบบเออลูกค้าได้นู่นนี่นั่นแล้วเพิ่นก็อาจจะขึ้นให้อยู่แล้วก็กับห้านอ่าขายเฟอเนาะเฮ็ดเปิดติดอยู่
โดย
เปิดขายน้ำมันด้วยเจ้าเจ้ากล้าว่าได้บ่
บ่บ่เคยขายน้ำมันจักเทื่อ
เออสำหรับปั๊มน้ำมันนี่ก็เห็นอยู่เพิ่นติดป้ายครับพนักงาน
แม่น ขายเครื่องหรือว่าเด็กเสิร์ฟหยังเลยได้อยู่งานบ้าน
ได้อยู่เนาะเดี๋ยวนี้เนาะอ่าๆๆเพราะถ้าปั๊มน้ำมันก็เพิ่นน่าสิสอนติบ่ไปไหมนั่นนั่นเฮ็ดเวียกสมมุติว่าเจ้าเข้าอ่าเจ็ดโมงเช้าแล้วก็ตอนตอนบ่ายบ่ายโมงเลิกเป็นกะผู้ใหม่เดือนหนึ่งสามล้าน
โดย
แต่ว่าเรื่องอ่าที่อยู่ที่เช่าหรือว่ากินอยู่นำเพิ่นบ่อันนี้อันนี้ก็บ่ฮู้แต่ว่า
ส่วนหลายอยู่แถวสะหวันเชโนมีแต่อยู่เอง
อยู่เองบ่เออแต่ว่าอยู่เวียงนี่จ้ะ
อยู่เวียงหากินอยู่นำเขาส่วนหลาย
เอออันนี้อันนี้คือข้อดีเด้พุ่นเนาะแต่แต่ว่าเงินเดือนก็บ่ได้ต่างกันแม่นบ่
เงินเดือนก็แพงกว่า เพราะว่าอยู่พู้นมันอาจสิเจริญกว่า
เท่าใด
สามล้าน สามล้านห้าสี่ล้าน
อ่ะอยู่อยู่พี่ก็ว่า สองสาม ล้านคือกัน
สองล้าน สองล้านปลาย
เออ <laughs> อ่าแต่ว่าข้อดีแบบเฮาก็บ่ได้เช่าห้องเฮาก็บ่ได้ซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะอยู่พุ่นเนาะ
โดย
อืมๆอ่างานบ้านก็ว่าขออนุญาตนำพี่น้องเนาะก็ปัดกระถูเฮือนก็เลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเพิ่นนั่นแหละเนาะอ่านี่
โดย
จากที่อ่าเคยเห็นเขาเอื้อยไปเฮ็ดงานอยู่ไทยก็กวาดใบไม้เช็ดถูเฮือนซานเพิ่นแล้วก็ดูแลอันหมาเพิ่นในเฮือนในชาตินั่นแหละก็ อ่า พออยู่ไปพี่น้องเนาะ อ่าบางบางบ่อนก็เลี้ยงคนเฒ่าพี่น้องแต่เลี้ยงคนเฒ่านี่โอ้บ่บ่ตาว่าคือสิอื้อเอาใจยากอยู่เนาะ
โดย
เออเล็กน้อย มีได้พี่น้องคนเฒ่าเพิ่นบักลงลงลืมๆหรือว่าเฮาเว้าเสียงดังก็ว่าเว้าให้ได้กินก็ว่าบ่ได้กิน อ่ามักมีเด้
โดย
อืม อ่าลองเบิ่งสู้ๆไปนั่นแหละอ่าหลักๆก็คือข้าวแหละพี่น้องเนาะเล่นแลน อ่าสี่สี่ปาก พอลูกแล้วก็น้องเนาะแล้วก็เจ้านี่อ่าอ่าอ่า
แล้วก็น้องชายอีก
ยังยังมีอีก
สามคนพี่น้อง
โอ้พอดีเป็นหกตี้จ้ะหกบ่เลยฮะ
หก
หกเนาะปอ ห้าสิบโลนี่กุ้มเดือนบ่เนาะ
บ่
บ่กุ้ม
โดย
แสดงว่าน้อง หมายเพิ่นนี่ต้องหาเงินเดือนละ ห่วยหลายหลายหลายแสนอยู่ทั้งทั้งข้าวทั้งค่าอยู่ค่ากินเวียกบ้านการเฮือนเนาะนู่นนี่นั่น
เออปันกันได้บ่ตาเงินนี่
ฮะ
สบายดี
โด
<laughs> สบายด
ยสบายีดีเนาะ
ปันกันได้คือว่าเรื่องเงินเรื่องหยังกิน
อ่า บ่น้องเพิ่นแบบ ห้าสิบโลบ่กุ้มเดือนเข้านะหกคนกินเนาะ
อืม มันหลายคนเด้เนาะน้องใหม่
เออบัด เออ
โดย
บัดหาเงินบัดน้องเราผู้เดียวอันนี้หรือว่าน้องก็ไปเฮ็ดงานได้แล้วบ่พวกผู้ผู้น้อย
เออมันหลายคน
บ่ได้ไป
อ่า
ยังบ่มีเวียก
เออ
น้องน้ำว่าสิไปอยู่
ไปเฮ็ดงานหยังน้องน้ำ
อ่า
เฮ็ดงานสวนกล้วย
อืมไปเฮ็ดงานสวนกล้วยบ่อนเก่าตะกี้นะ
บ่บ่อนใหม่
โอ้ผู้น้องหมายแล้วรวยได้มีเงินทองบัดนี้
มันบ่แม่น
ฮะ
เนาะ
มันบ่แม่น
แม่นบ่น้องหมาย
เป็นแล้วเออคือเรื่องเออเฮ้ยดิ
เออโอ
ว่าแล้วข่อย้แบบบ่ได้ช่างงานว่าตอนนั้นมีหรือบ่มี
เด้อ บ่แม่นบ่ ของธรรมดานี่บ่
โดย
โอ้ยระวังโจรปล้นคำเขาดึงในเนาะ
บ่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 
ฮะ
พิสูจน์ได้พิสูจน์ได้ <laughs> พิสูจน์ได้
โอ้เนาะ
ยืมใช้ก็น่าแต่มื้ออื่นสิมาส่ง
เออ เมื่อแล้วจังแวะบ่
เออ
เออ
แต่ว่ากล้าให้ยืมนี่เออแสดงว่าบ่บ่เท่แล้ว
<laughs>
เออแต่ว่าเอาไปโลดอ้ายแล้วเฮ้ยเนาะยาแล้ว
เออ อืมอืม
อืม ของไผ เจ้าบ่ ไผแหละโทรมา
จังว่าบ่เคยอันนั้นเด่น
เอออย่า
ฮัลโหล อ่า
เบิ่งอาจจะว่าท้ายสิบแปดน่ะอย่าเด้อ
เบอร์ บ่แม่น
เออทำสิบแปดนั่นโทรมาเงินในบัญชีบ่ต้ามีอยู่
อ๋อบ่เป็นตาฮับเด้เนาะ
เออร้อยร้อยอ่า ห้าร้อยกว่าล้านมึงเนี่ย
โทรบอกเจ้านะ
โทรบอกค่อย
เอาช่างว่าแท้
เอาค่อยเห็นคลิปอยู่พุ่นน่ะ
เออ
โทรมาฮัลโหลแบบผู้ชายเด้ อ่า
เออ
อ่าวงเงินในบัญชีเจ้ามีอ่าห้าร้อยอ่ากว่าล้านบ่บ่าวแม่นบ่ว่าซั่นบ่ต้าฮะบ่ต้าว่าห้าร้อยกว่าล้านโอ้โห
เออ เนาะ ก็แต่เงินนั่นยังบ่นั่นเนาะ
ถึก เออ หรือว่าได้อัน รางวัลจากอันน้ำดื่มผาแดงกันบ่เขาเสือแดงกันบ่
เจ้าอันเสี่ยงโชคไปเรื่อยบ่
เออก็เคยเสี่ยงอยู่เนาะเดี๋ยว
เออตัวอันพื้นดีใจไว้กูสิแม่นตัวนั้นบ่สิว่าได้เนาะ
เออเพราะว่าเลขก็บ่ซื้อที่นะ
เอ
มีแต่ตัวเดียวนะเคยชงเคยหยังไปอยู่
อ อืม
บัดแล้วบัดว่าสิถามมันเป็นจังไดแล้ววาง
อืม
อ่าวางก่อนโอ้ยว่าเนาะ แล้ว เอฟ ซี นะมีสาชีพเด้อว่าซั่นเนาะ
บ่
เออ
ช่วงคุมื้อนี้มันมีมีสาชีพหลายเนาะ
มีมี มีหลาย
เออ
นี่แหละแล้วก็แล้วก็ล้มกันเรื่องเฮือนนี่แหละบ่าวเวียงเลย
บ่
น้องเราว่ามันหัวน้องเรา
อ๋อ
มันหัวแล้วก็กับมันควายเวลาแบบลมมาแล้วปะโถย จำบ่เชื่อเจ้าลองอยู่หมู่รถนี่นะนี่นี่อยู่ตารางพี่กะ
บ่
พวกนี้
เอ่อ
หยุดหยุด
หัวยังหัวแฮงหัวหลายคือเก่าบ่
หัวทั่วไปเลยเดี๋ยว
ทั่วไปเลยเดี๋ยวนี้นะ
บ่นอนก็เปียกเบิด
อืม เพราะว่าหนึ่งมากะอ่าเพื่อนน้องไม้นี่มันก็หัวหัวแต่แรกอยู่แล้วอ่าคือว่าทางเฮานี่ก็คำสิเว้าหลายก็มันบ่แม่นเฮาเป็นคนนั้นดำเนินการหั้นนะเนาะ
แม่น
อ่าจักหน่อยบัดทางลุงสร้างเพิ่นก็สิเว้าเฮาก็บอกเพิ่นอยู่ก็บอกบอกเพิ่น
เออเจ้าเคยบอกเพิ่นอยู่บ่
แม่นๆเคยบอกแล้วว่า อ่าวันนี้เพิ่นถามมัน อ่าแนวอุดแนวหยังนี่แหละซิลิคอกซิลิโคนน่ะเฮาว่าบ่มีจอกโจทย์เพิ่นบัด
บ่มีบ่ โอ
มันก็เป็นอันนั่นคือเก่าบัดนี้
้ อ่าๆๆๆยันว่าแบบ
อืม
อ่า บ่ได้เคยบอกเราแต่ว่ามีแล้วก็สิขึ้นยิงจะให้อยู่นะเจ้าเนาะ
แม่น
ฟังเว้า
เดี๋ยวบ่เวียงสิขึ้นไปอ่าอัปเดตเบิ่งทางเฮือนก่อนเด้อ
เออ โดยโดย
บ่ได้มีหยังนะว่าน้องหมายทางเฮือน
บ่มี
ฮะ
เออ
บ่มี
ว่าจักหน่อยขึ้นไปรถเงินค้ำเฮียเลย
อ่า
สิว่าเฮาบ่ได้เด้เนาะ
เอ้ย
เออ
อย่าดอกหาจับกล้องขึ้นไปขึ้นก็ขึ้นไปกับผู้เจ้าเพิ่นแหละเนาะเดี๋ยวค่อยสินี่ทั้งตารางถ่าก็ได้
บ่บ่
เนาะ
ไปขึ้นมา
เออเล็กน้อยบัด บ่ได้เด้
เครื่องเฮียน่ะสิเว้าอันนั้นนี่เด้เนาะ
เออ
เว้าเฮาบ่ได้เด้หัวหัวแห้งเฮือนเดี๋ยวนี้ติ
บ่
อืม
บ่มันมันไหม้เด้ไหม้มันเหี่ยว
ไม่เหี่ยว
บ่แม่นว่าเฮ็ดบ่งามหรือว่าเฮ็ดบ่คักเด้พี่น้องเนาะเฮ็ดคักเฮ็ดงามอยู่แต่ว่าไหม้มันเหี่ยว
ยังโอเคพี่น้องว่าสีมันยังข้างใน
อ่า เฮาเฮ็ดคักอยู่ดอกแต่ทีแรกนะแต่ว่า
ได้วัดบ่
ไหม้มันเหี่ยวมันหยังก็บ่ติเพิ่นนี่เห็นบ่นี่นี่ นี่ก็เอามือหั่นก็ได้นี่พี่น้องเนาะนี่ นี่ เฮาต้องไล่หั่นเข้าไปอีกเวลาไหม้มันเหี่ยวพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวเพิ่ง โอ้
สิให้ช่างเพิ่น
เพิ่งก็ยังเปียกบ่เลย
กลับมาไล่หั่นให้โดยที่บ่บอกเพิ่นนี่ก็โยก
มันนั่น อ่า ว่าก็เคยเว้ากับอ่าทางลุงอยู่เพิ่นก็ว่าถ้าว่าเฮ็ดมาแก้มาหยังก็ต้องอ่ามีสีที่ขอบสีที่โคน
อืม
มันก็เบิดหลายเติบอยู่เนาะ
อันนั้นว่าคือ
วันนี้แหละ
คือเชาะนี่ก็บ่ยากปานใดบ่ตาว่านี่
มันเป็นอะไร
เอ้านี่มันอัดบ่เข้านี่นะนี่ นี่นะมีแต่ อัน
อ๋อประตูนี่บ่
อ่าเชาะ เออเชาะ
มันถึกน้ำแล้วมันคุยบ่คือว่าในใดเนาะ
เออมันอยากคุย
แต่กี้คือว่าอัดได้เบิดทุกใบอยู่เนาะ
มันอยากคุยได้
บ่มันบ่ได้มันมีแต่หมักอ่ะ
บ่ได้ไล่จักบานบ่เดี๋ยวนี้
น่ะแม่ก็บ่ได้
บัดช่องนี่ผู้ดีแบบ
อืม
เวลาฝนฟ้าอะไรมันเปียกไปเลย
บัดช่องนี่ผู้ดีเอาไว้เก็บเครื่องเก็บหยังซื่อ
อ๋อ เวลาเวลาเฮาอัดอัดบ่แจกนี่ เวลาฝนพาเข้ามาเนี่ยมันสิเปียก
สีก็ยังเบิด
โอ้ ก็เป็นแบบนี้ไปที่บ่ดีนะเจ๊ดีเด้ เรือมันถึงน้ำเนี่ยมันมันหาว
โครงไม้นี่ข้อเสียนี่ คือแบบมันเหี่ยวพี่น้องเนาะ
แต่ว่าเป็นพวกประเภทพวกสีพวกนี้ยัง
อืม
ยังโอเคอยู่พี่น้องเนาะ
คักอยู่คักอยู่
ห้องห้องนอนกับหัวประตูห้องบ่
หัว
โอ
โอ้้ยเพิ่นว่าแต่ไผเพิ่นดับบ่เอานี่ขึ้นจัก
บ่นะลงเปิด
น้ำได้นะ
ฮะเอ
เปิดน้ำตัวนั้น
อ
เพราะว่ามันอันเบเกอร์มันอยู่ทางใน
เดี๋ยวที่ได้พี่น้องเนาะนี่
เห็นบ่
มันก็เหี่ยว
อ่าเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวน้ำน้ำมันยังยังใส่ปกติอยู่หรอวะเนี่ย
โดย
โอ้ยังใส่ได้ปกติอยู่
โอเคสำหรับพี่น้องกันเนาะจังใดทาง บ่าวต้าเองก็คือจะได้ขอตัวจบคลิปก่อนเนาะหากว่าพอผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยน้ำลายๆพี่น้องเลย ทางบ่าวเวียงเพิ่นโอลมกับน้องไม้ก่อนเนาะ อ่าคืนนี้โป๊บลงไปรี่นอนห้องน้ำพุ่นเหรออ้าวสร้างว่าแท้ว่าซั่น <laughs> มันนั่น ตีงแห้งโพดแล้วว่ะเนาะอืม ได้ใดบ่ได้มั่นใจก็อยู่แล้วนะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮือนหลังนี้ก็โอ้ยแน่นหนาเท้าละ ต่อไม้มันเหี่ยวแล้วก็มันฝนซึมซื่อดอกเนาะ อ่าโอเคพี่น้องขอบมุกขอบใจละลายอยู่ดีมีแห้งมัดสุขูสุคนเด้อพี่น้องเด้อท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย